ทางลำบากมากเลยท่านผู้ชมครับ ผมโอ้ สวัสดีครับพบกับช่อง Ole FC Thailand นะครับ เราจะไปดูช้าง หลังจากฝนตกครับกลัวเขาเล่น หยอกล้อกันเนาะเราล่ามไว้ด้วยกันทั้ง3ตัวแต่ว่าทางโอ้นะฮะ ไปไม่ได้เลย ทางข้างหน้าเราจะไปได้ไหมนะครับ จะเดินไปได้ไหม ไปต่อครับ จะไปได้ไหมครับนี่ มัน <laughs> ดินมันเป็นเลนนะฮะ แล้วจะไปดูว่า ช้างของเราอะตอนเนี้ยทำอะไรอยู่ครับฝนตกแบบเนี้ยนี่กำลังฝนกำลังหยุดครับ โอ้ไปไม่ได้แล้วครับต้องถอดรองเท้าแล้วครับท่านผู้ชม ถอดรองเท้าแล้ว มาแล้วครับ ต้องถอดรองเท้าแล้วเดินเท้าเปล่านะครับถึงจะไปได้ อันนี้คือ อุปกรณ์ เลี้ยงช้างนะ กล้องมาเร็วๆตากล้อง ตากล้องสมัครเล่นนะฮะ กล้องก็ตากล้องจำเป็นนะฮะ มัด เห็นช้างแล้วครับ อยู่ตรงนี้ ด้วยกันทั้ง3ตัวเลยครับ มาตามมา นอน
เขาจะนอนกลิ้งเล่นเหมือนเด็กๆเลยนะครับ ทั้ง3ตัวเขาเลย เราไปดูใกล้ๆครับ ตามมาเลย
อันนี้ต้องเดินแบบ ระวังระวังครับเพราะว่า เป็นหนาม เนี่ยหนาม ต้น ไม้ลาบ เนี่ยท่านผู้ชมมาดูฮะตรงนี้ นี่ รอยที่เขา กลิ้งนะฮะ เจ้าวาสนาเนาะกับแก้วตาเนี่ย ดูฮะดู เอ้ย ดูเขาพ่นถูกันฮะ
เราก็จะปล่อยเขาไว้ตรงนี้สักพักนะครับ ตามเขามาเลยครับ โอ้เป็นหนามนะครับ หนามไมยราบนะครับ โอ้โห นี่ครับ ปกติเราต้องใส่บูทมานะครับ แต่วันนี้ ไม่ได้ใส่บูทมานะครับ รู้สึกว่าเขาเนี่ย ไม่ค่อยสนใจตัวเมียสักเท่าไหร่ มุ่งหน้ากิน
คล้ายๆกับ หญ้า เขาเรียกอะไร ผักขมป่าหรืออะไรประมาณนี้แหละครับ เราจะให้เขากิน ตรงเนี้ย1 วัน นะฮะ1 วัน บริเวณนี้1 วัน แล้วก็ ไป อีกที่หนึ่งครับเปลี่ยนอาหารครับ ก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นหญ้าครับเป็นต้นหญ้าแล้วก็ เป็น ต้นไม้สมุนไพรแล้วก็ต้นกกครับต้นกก พอ กินพรุ่งนี้กินอย่างที่ว่าใช่ไหมฮะกินต้นกกเสร็จ กินต้นไม้สมุนไพรเสร็จกินหญ้าเสร็จ วันมะรืนเราก็มาตรงนี้อีกรอบหนึ่งตรงนี้เขียวๆเนี่ยที่ต่อกันเนี่ย สลับอาหารครับจะไม่ให้เขาเบื่อไม่ให้เขาเบื่อครับ แต่ว่าช้างอยู่ป่านี่ สมบูรณ์แน่นอนครับสมบูรณ์ ร่างกายสมบูรณ์แน่นอนเพราะว่า ไม่ได้อยู่กับที่ไม่ได้ยืนอยู่กับที่ เหมือน ช้างที่อยู่ในโรงยืนใช่ไหมช้างที่อยู่ในโรงยืนเนี่ย ดีหน่อยก็คือที่ว่ามีโรง กันแดด กันลมกันฝนแต่ว่า ก็อยู่กับที่แค่กับที่ครับขยับไปขยับมานิดเดียว ไม่ได้ เดิน ออกกำลังกายเดินทั้งสรีระทั้งตัวอย่างเงี้ย ถ้าอยู่กับป่าเงี้ยสมบูรณ์แข็งแรงช้างจะไม่ค่อยเจ็บค่อยป่วยเท่าไหร่ครับ ถ้าอยู่ในโรงยืนนะครับต้อง ควานช้างหรือเจ้าของหรือคนดูแลต้องขยันครับ ขยันพาเดิน เดินออกกำลังกายเดินทุกวัน วันเช้าเย็นก็ยังดีครับเดินเช้า ตอนเย็นก็เดินอย่างเงี้ย ถ้าไม่ขยันพาเดินนะครับช้างก็จะเจ็บป่วย ยืนนานๆเหมือนคนปวดเมื่อยไหมครับปวดเมื่อย ยิ่งคนตัว ใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆยิ่งเหนื่อยครับ ช้างเนี่ยน้ำหนักเยอะด้วยก็เหนื่อยเหมือนกันนั่นแหละครับ การที่อยู่กับป่านี่ ผมว่า อย่างนี้เลยไป ถ้าอยู่ ที่บ้านมีโรงยืนดีเหมือนกันครับแต่ว่าเราต้องเอาออกมาป่าด้วย นะ ให้เขาได้รับ รับลมรับฝนรับแดดธรรมชาติบ้างนะฮะ ว่าไง ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ บ่ายโมงนะฮะบ่ายโมง บรรยากาศมันฟ้าครึ้มฝนตก มาแก้ว มา เล็ก มา แก้วตาปล่อยนะฮะแต่ว่าตีปลอก นะ แก้วตา ปล่อยไว้นะฮะ ไม่ได้ล่ามแต่ว่าตีปลอกให้ เดิน ช้ากว่าเดิมถ้าไม่ตีปลอกนี่มันจะเดินเร็วกว่าเดิมเพราะว่าเราไม่ได้อยู่เฝ้าเราต้องตีปลอกแต่ว่าเราไม่ได้ ล่าม วาสนา ล่ามครับวาสนาล่าม ล่ามไว้ วาสนาครับ วาสนาล่ามไว้ ใส่โซ่ แต่ไม่ตีปลอกนะฮะไม่ตีปลอก เพราะไอ้ตัวเนี้ยชอบเดิน ไม่ชอบอยู่กับที่ ชอบ ไปทั่ว มันจะ ถ้าเราไม่ล่ามปล่อยเหมือนแก้วตาไม่อยู่ครับ มันจะเดินไปทั่วไปกินข้าวของเขาไปหักต้นไม้เขานี่ฮะแต่แก้วตาเนี่ยอยู่แก้วตานี่ คือ วาสนาอยู่ไหนเขาก็อยู่นั่นโอเล่อยู่ไหนเขาก็อยู่นั่นครับ ประเภทล็อกแต่ว่าโอเล่ ล่ามด้วยตีปลอกด้วยครับมาดูมาเลยครับ เป็น Ole นี่เป็น หัวหน้าใหญ่นะฮะ <laughs> เขาเรียกหัวหน้าใหญ่ หัวหน้าใหญ่ต้อง นี่มาดูครับ ถ้า เกิดว่าเรา ไม่ได้อยู่เฝ้านะฮะนี่ไม่ได้อยู่เฝ้า เราก็ต้อง ตีปลอกนะตีปลอกแล้วก็ล่ามครับตีปลอกแล้วก็ล่ามไว้ เป็นหัวหน้าใหญ่นะฮะ ถ้าเราอยู่เฝ้านะฮะ ปล่อยเลยครับปล่อยทั้งสามตัวเลยฮะปล่อยทั้งสามตัวเลย ให้เขากินเดี๋ยว อีกสักหน่อยนี้เราก็ปล่อยฮะปล่อยให้โอ้ เนี่ยน้ำเนี่ย เราก็จะปล่อยให้เขา เดินกิน เพราะว่าช่วงเช้าติดภารกิจ ทำงานฮะ ปลูกหญ้าครับตอนเช้าปลูกหญ้าก็เลย ต้องล่ามไว้ก่อน โอเคครับเดี๋ยวเราก็ จะไปต่อนะครับ จบคลิปแล้ว อย่าลืม กด Subscribe กดแชร์นะครับช่อง Ole FC Thailand ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ